อ่าครับผมสวัสดีครับผมจะคลิปหนึ่งโอ้โหเมื่อนี้ มานั่ง ตากแอร์เย็นๆอยู่ในร้านกาแฟ นะครับผม <laughs> มานั่งเบิงบ่าวเหมือดต่อลำโพงนะครับผมนะอ่าเบิง ต่อลำโพงอย่างอีกบาดทีนี้ อ่าแย่สายลงมาอ่าแย่สายลงมา แย่สายลงมาแย่สายลงมา ได้อยู่ ก็ ต่อลำโพง ต่อถือว่าล่ะครับเอ้ย <laughs> มันจะต่อถือบ่เฮ้ย อ่าสิต่อถือกันแล้วครับผม เอามาเบิ่งกัน เรามาดูกันว่า จะดังไหม มันจะดังไหม เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าสิดังหรือบ่ดัง <sighs> ต้องหามุมว่างดีๆได้เหมือน เครื่องเสียงนี่ มุมนี้มันบ่ได้มัน ขวางประตู
ตั้งไว้
อืม แบบร้านกาแฟแบบมื้องานร้านกาแฟคนเข้าคนออกร้านกาแฟมันขวางประตู
ไปชั่วคราวสิ
นี่ไว้ชั่วคราวแม่นบ่
เครื่องเสียงจะไปมุมพุ่นเอาตั้งไว้มุมนี้
เออ
ตู้เบียดตั้งอยู่
อืม
ว่าตู้พวกนี้แยกกันได้
อืม
ตั้งไว้ที่หนึ่งก็ได้ ตู้
นะครับผมก็ ตอนนี้ก็ อันนี้มาตั้งชั่วคราวนะครับผมเนาะ เพราะว่าถ้ามืองานดีๆก็ต้องหาหม้องตั้งดีๆนะครับผมเพื่อไม่ให้เกะกะประตู ทางเข้า ตอนนี้ป้าเมือก็ กุกกุกกุกกัวย่างวนไปวนมาอยู่ โอ้ ฟ้าลานองค์ปู่ ท้องฟ้าคืองามนะ ฟ้างามที่ลานองค์ปู่ นี่ครับ ต่อลำโพง ต่อสู่เครื่องเลยบ่
บ่
อันอันข้างหน้านี่บ่แม่นบ่ได้ต่อบ่แม่นบ่
บ่
เออเพราะมันมีเครื่องของมันอีก
บ่ได้ต่อ
เพราะมันมีเครื่องของมันอยู่แม่นบ่
แม่น
เออ
ต่อกันเลย เดี๋ยวบ่ต่อ เสียงมันออกบ่ซ้ำกัน
เออ เออ
เดี๋ยวพวกหน่อยๆนึงที่สายหลายเลยวะ
ใจของเครื่องนี่พร้อมเด้
สายเครื่องนี่มันเป็นสายหน่อยเด้
เฮ้อว่าสิดังบ่เด้อ เอฟ ซี มาหาเบิ่งเด้อเนาะข่อยล่ะคือหาวนอนถ้าบัดนี้บ่ได้นอนเว้นละมืด บ่ได้นอนเว้นแล้วก็จะหาวนอน อืม
จะสิถอดดอกให้หยังดอก เอาหยังเนี่ย
<laughs>
เอาหยัง
มันจมแล้วครับมันจมแล้ว โคตรสะเทือนไปเบิดเลยวะ แทรกบ่ออกเลย โคตรสะเทือน โอ้ ออกตะเบดแทรกบ่ออก
อ้าว อันนี้คือออกวะ วันนี้คือออก
อันนี้ออก นี่ออก
มาดิเลย
อันนี้บ่ออก อันนี้บ่ออก
อันนี้ทากระตุกนะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดมันคือดังไร โอ้
เปิดซ้ำนี่ก็สะเทือนเนาะ ถ้าเปิดแห้งๆหลังคาสิบ่เพิ่งพุ่นบ่ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ